สุดๆของเขาคืออะไรในความคิดของพี่เดียวแล้ว
ช่วยผมว่ามันหนึบกว่าพวก Adidas
อ๋อความรู้สึกเราความเห็นส่วนตัวเนาะอย่างที่บอกไปมันแล้วแต่ความถนัดเราเนาะเราไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดีสีนี้คู่เดียว
ความเห็นส่วนตัว ใช่
ใช่ไหมฮะจริงๆพี่เดียวเล่นตำแหน่งอะไร
เล่นประตูครับ
เล่นประตูอันนี้จริงๆมันเป็นของสายสปีดเขาใช่ไหมฮะพวกกองหน้าพวกกองกลางอะไรเขาเงี้ยตามสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้น้องเดียวแฟนพันธุ์แท้ของเราอันนี้เคยได้รองเท้าพี่ภพด้วย
มากครับ แกะก่อน อุ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว
สีเขียวโคป้า
ใช่ไหมครับ สีเขียวโคปาซึ่งตัวนี้เก่งกว่าวิภพไปหลายขุมแล้วฮะเมื่อกี้ก็ชนะนะชนะรวดนะเมื่อเช้าเนาะใช่ไหมครับตอนนี้พี่เดียวมีของใหม่ฮะแน่ เหลือสีนี้คู่เดียว
ใช่
ใช่ไหมฮะจริงๆพี่เดียวเล่นตำแหน่งอะไร
เล่นประตูครับ
เล่นประตูอันนี้จริงๆมันเป็นของสายสปีดเขาใช่ไหมฮะพวกกองหน้าพวกกองกลางอะไรเขาเงี้ยเนาะที่เขาบอกว่าเล่นกันนะเนาะมันก็จะเป็นความเร็วที่พี่เดียวสามารถใส่ได้ในการตัดสินใจคืออะไรครับ
ใช่ครับ ผมว่ามันเบาดี ตอนนั้นก็ไปไปลองที่ร้านครับ
ครับ
แล้วรู้สึกว่ามันใส่กระชับ แล้วก็ใส่ไปสักพักหนึ่งมันก็ไม่ปวดก็เลยลองเอาใหม่ครับ
อ๋อแล้วแล้วของพี่เดียวเอาเท้าเป็นยังไงคะเอาเท้าเรียวหรือว่าเท้าบานหรือว่าไง
บานครับ แต่
บาน
ก็ตัวนี้ก็ยังรับได้อยู่ครับ
รับได้เออปกติแล้วพวกที่เขาเป็นเป็นประตูเขาจะใช้พวก Copa พวกอะไรเพราะด้วยความที่หนึ่งเขาจะตัวใหญ่ด้วยนะเขาว่าตัวใหญ่คือเขาจะตัวหนาแล้วก็ร่างเขาจะใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่ตัวนี้กันเพราะว่าเขาจะบอกว่ามันบีบใช่ไหมครับแต่พี่เดียวบอกว่าได้นี่เดียวเดียวโคตรเท่จริงอันนี้เบอร์อะไรครับพี่เดียวครับ
ใช่ ใช่ สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าเออ
เท้ายาว
แล้วมันสูงสุดตอนนั้นที่พี่เดียวไปเจอคือเบอร์อะไรครับ
ก็สี่สิบห้าเนี่ย
สี่สิบห้าสูงสุดพอดีเหลือคู่เดียวด้วย
คู่เดียวด้วย
เฮ ยเขาเขาบอกว่าเบาแต่ว่าเบาจริงค่ะเพราะว่าด้วยความว่า upper เขานี่เนาะเป็นไนกี้กิ๊บอะไรของเขาก็ว่าไปตามภาษาแหละเนาะเราก็
ผมใส่สามแมตช์นี้ก็ยังไม่ปวดเลย มันจะมีร้อนเพราะว่าแดดแรงมาก
เอาแล้วปกติแล้วเวลาเราเราเราเป็นประตูเราเราจำเป็นต้องใช้รองเท้าดีๆเลยไหมเอาจริงๆในความคิดเรา
ก็มันก็มีส่วนบ้างครับ ถ้าเรื่องใส่สบายอย่างเงี้ย
อ่าฮะเวเวลาเราพุ่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะปกติเราจะไม่ค่อยได้วิ่ง
ใช่
อะไรวันนี้เราพุ่งตัวความความเดือดร้อนของเราคือถ้าถ้าตรงนี้มันไม่ดีปุ่มสตาร์ทมันไม่ดีอะเนาะมันก็จะพุ่งตัวลำบากใช่ไหมครับ
ก็มีส่วนอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเล่นหญ้าเทียมจริงๆ ถ้าเป็น เอ จี จะดีกว่านี้ปุ่ม
อ่าเพราะว่าอะไรช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับในความคิดเดียว
ก็มันเหมาะกับเล่นหญ้าเทียมครับ มันหมุนได้ง่าย มัน
อืม
ลดอาการบาดเจ็บด้วย
เออใช่เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติอย่างที่ว่าไปเนาะอันเนี้ยยิ่งมันสูงเท่าไหร่เนาะมันก็จะกระแทกเข่าเราเท่านั้นถูกไหมครับ
เข่ามันเสียด้วย
ถ้าเกิดสมมติเออถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเล่นหญ้าแบบเนี้ยคือมันเป็นหญ้าเทียมเนาะแล้วมันสั้นพี่เดียวก็จะบอกว่ามันไม่สมควรที่จะเป็นแบบนี้หรอกแต่ว่าก็ใส่ได้ถูกไหมครับมันเหมาะกับอะไรดีครับปุ่มแบบนี้
เหมาะกับพวกหญ้าจริงมากกว่าครับ ถ้าหญ้าจริงนี่คือ เบาเลยเล่นสบายเลย
อาแล้วมันก็จะแบบปึ๊กลงไปเลยเนาะด้วยความถ้ามันยิ่งชื้นด้วยนิดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่เขาพูดกันมาเนาะเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าด้วยความที่เราเจอน้องๆเด็กๆแบบนี้บ่อยๆเขาก็จะพูดแบบนี้แหละอันนี้ก็เหมาะกับสายของประตูได้ด้วยแหละเนาะพี่เดียวเนาะ
ใช่ ได้ครับ
เออแนะนำเลยใช่ไหมครับแนะนำสำหรับคนที่ต้องการความเบาเนาะ
ใช่
กระชับด้วย
ใช่ จริงๆผมคลายเชือกเพราะว่าตรงนี้กระชับดีมาก
ไหนครับนี่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ไฟนิดมานี่ตรงนี้เนาะเออนี่ของจริงก็พี่ภพก็ใส่อยู่พักนึงพี่ภพก็บอกว่าดี
ตรงข้อไฟนิด สีดำล้วน
ใช่สีดำล้วนนี่เรารักน้องเดียวก็เพราะอย่างเงี้ยมีน้องเดียว
ผมจำได้ว่าไปซื้อของขวัญวันเกิดสิบสามปี
น่ารักเนี่ยดูสิแล้วเราเจอน้องเดียววันนี้นะน้องเดียวว่าทำไมจำได้โอ้ยจำเด็กอย่างน้องเดียวไม่ได้ไม่ได้นะคะเพราะน้องเดียวน่ารักที่สุดในโลกคราวนี้น้องเดียวเป็นเป็นประตูด้วยเนาะน้องเดียวก็จะใช้อะไรนะคะ
ถุงมือใช้เอ
ถุงมือ
พี ดี ไม้แก้วครับที่ดี
เออพี่ดอกไม้แก้วนี่ไงมีอะไรบ้างครับที่ใช้ไปแล้วยี่ห้ออะไร
ก็มี Adidas Predator ครับ
Adidas Predator
เป็นตัวรองท็อป แล้วก็
เออ
มี เอช สาม
อ่า
แล้วก็
Nike เคยไหม
Nike ไม่เคยเลยครับ
Nike ยังไม่เคยเหตุผลละครับทำไมเราถึงไม่
Nike ผมว่ามันมันไม่เหมาะกับมือผมเท่าไหร่
อ๋อมันต้องขึ้นอยู่กับการเหมาะด้วยเนาะพี่เดียวเนาะอันนี้คือราคาเท่าไหร่ครับนี่
ใช่ ตัวนี้พันห้าครับ ผมซื้อมาจาก ก็คือเขาซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ใช้ ผมเห็นเขาขายในกลุ่มครับ
อานี่แล้วต้องพี่เดียวต้องยอมรับนะว่าพี่เดียวเป็นคนที่ค่อนข้างค้นคว้านะพี่เดียวเนาะมันดีเด็กๆต้องเป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าอะไรบางทีอะไรออกมาก็ซื้อไปหมดเลยเนาะอันนี้พี่เดียวเขาก็จะมีกลุ่มลับเฉพาะซึ่งก็บอกว่าหลายๆคนเขาก็ใช้วิธีการซื้อแบบราคาดีจากตรงนี้เนาะอันนี้พี่พี่เดียวกลุ่มอะไรครับพอจะบอกเพื่อนๆได้ไหมอะ
มันเป็นกลุ่มถุงมือผู้รักษาประตูอะครับคนเข้าไปก็กลุ่มใหญ่เลย
อ๋อ อ๋อมันจะเป็นกลุ่มใหญ่เลยเนาะแล้วเราก็จะมีอันนี้แหละที่แบบบางทีพี่เขาไม่ใส่หรือเพื่อนเราใส่เบื่อแล้วอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็เอามาซึ่งสภาพดีไหมคะอุ๊ยขอโทษครับตอนนั้นสภาพดีไหมลูก
ครับเขาก็จะขาย โอ้ตอนนั้นไม่ไม่เคยใช้เลยครับแจครับ มันจะมีพวงกุญแจแถมมาด้วย
มันไม่ อ้าวเหรอแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปซื้อแบบนี้ในช็อปมันจะมีพวงกุญแจว่างี้แต่นี่คือของเขามาก็คือไม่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 มีพวงกุญแจซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้ในการรับลูกอยู่แล้ว
ใช่ ครับ สะสมถ้าใช้
ถ้ามีพวงกุญแจด้วยราคาเท่าไรครับตอนนั้น
ก็มันก็แล้วแต่บางคนเอามาขายถูกก็มีพวงกุญแจ แต่อันนี้เหมือนเขาหายหรือว่าไปใช้เองก็ไม่รู้
อ๋อแต่ว่าคราวนี้ในความรู้สึกพี่เดียวคือมันมันดีไหมคะ
ไม่ซีเรียส ก็โฟมก็โอเคครับ
โอเคเวลาที่เราเป็นประตูจริงๆเราเลือกเพราะอะไรถุงมือ
ก็มันอยู่ความชอบด้วยแล้วก็
อา
ตัวนี้ผมเห็นอยากใช้มานานแล้ว ไปซื้อพวก
อืม
เอช สาม Adidas มาใช้ก็ยังไม่ถูกใจ
ครับก็อามันก็จะเป็นในส่วนของความกระชับใช่ไหมคะความหนึบใช่ไหมลูกถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของของถุงมือเนาะอันนี้ข้อดีสุดๆของเขาคืออะไรในความคิดของพี่เดียวแล้ว
ใช่ ชอบตรงโฟมมันครับ
อาไหนโชโฟมตรงไหนครับพี่เดียวขอดูหน่อย
เนี่ยหน้าโฟมอะ
อ๋อตรงนี้มันมันช่วยอะไรพี่เดียวครับผม
ก็มันช่วย ผมว่ามันหนึบกว่าพวก Adidas
อา
ถ้า ความเห็นส่วนตัว
ความรู้สึกเราความเห็นส่วนตัวเนาะ อย่างที่บอกไปมันแล้วแต่ความถนัดเราเนาะ เราไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดีแหละตอนนี้ เอาว่าความถนัดเรา
ใส่สบายกว่าด้วย เพราะว่า Adidas มันจะรัด
อืม มันจะกระชับเกินไปเนี่ย
ข้อยาว
ขอดูมือพี่เดียวหน่อยได้ไหมครับ มือพี่เดียวเป็นไง เออ นี่มือพี่เดียวนะ นี่มือก็เขาจะประมาณนี้ สมตัวเขานั่นแหละ เวลาเราใส่ก็คือเราก็พยายามใส่ที่มันเหมาะกับเราเนาะ เวลาเรารับมันก็จะถนัดนะครับเนาะ เออ ต่อไปเราอาจจะต้องได้เจอกันอีกแหละ เพราะว่าพี่เดียวเริ่มเล่นมาเล่นรุ่นใหญ่แล้ว
ก็เขาส่งรุ่นใหญ่ผมก็เล่น
ถูกไหม ผมก็เล่นได้หมดค่ะ เพราะตอนนี้ผมก็ตัวเท่าพี่เขาเรียบร้อยแล้ว ตัวเท่าพี่แล้ว แล้วโหเท่เลย เวลาอยู่ในสนามเท่เลย ตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆ ป้อมๆนะลูกเนาะ
ตอนนั้นกวนมากผมจำได้
ที่สุด ตอนนี้ดูเป็นหนุ่มสุขุม เห็นแบบเวลาเล่นดูดีเลยอะ
พวกพี่พี่ที่สัมภาษณ์ตอนนั้นก็ไปหมดแล้ว
ใช่ไหมคะ ไปหมดแล้ว เออ เขาก็ไปได้ดีกันหมดแล้ว เหลือแต่เรา <laughs> แม่ครับ ไม่ครับแม่ เดี๋ยวผมจะไปเหมือนเหมือนพี่ คิดจะไปทางไหนไหมครับนี่
ก็เล่นไปก่อนครับ เพราะว่าพ่อก็ไม่ได้ว่าจะให้เล่นบอลไปเลย
อ่า โอเค เราก็เล่นเพื่อให้เวลาว่างมันมีประโยชน์เนาะ อย่างน้อยก็ดีกว่าไปแว้นรถไป ดีไหมครับ อ่า ขอบคุณน้องเดียวมากนะครับ น่ารักเสมอเลยน้องเดียว นี่คือ เอฟ ซี ที่น่ารักที่สุดในโลกของของพี่ภพจำได้เพราะว่าพี่พี่เดียวน่ารัก พี่เดียวขอถ่ายรูปหล่อๆสักรูปได้ไหมครับ